เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มใน เฟซบุ๊ค แบบนี้กันบ้างนะครับนะฮะที่เห็นกันทั่วไปเลยนะฮะในโลกโซเชียลนะครับที่ มีเพื่อนๆนะครับนะทั่วประเทศไทยเลยนะฮะที่อยู่ในกลุ่มแบบนี้นะฮะก็ต้องระวังระวังกันหน่อยฮะดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะครับนะเพราะกลุ่มประเภทนี้มิจฉาชีพเพียบนะครับชื่อกลุ่มนะฮะก็คือกลุ่มแอปเงินกู้ออนไลน์นะฮะรับมือให้ความรู้นะครับนะฮะถ้ารับมือแล้วให้ความรู้เนี่ยเออมันก็จะดีนะครับแต่ถ้ามีการโพสต์แบบนี้นะครับใครสนใจกู้นะฮะกู้ด่วนรับยอดได้เลยทันทีนะฮะหักในยอดได้นะครับไม่ต้องจ่ายงวดไม่มีค่าประกันนะครับผ่อนจ่ายรายเดือนอาชีพไหนก็กู้ได้แค่มีงานทำกู้ได้ทุกจังหวัดนะฮะใครสนใจทักแชทโอ้โหเห็นมีคอมเมนต์เพียบเลยนะฮะมีทั้งสนใจนะฮะแล้วก็มีทั้งแบบว่าตอบโต้นะครับแบบว่าเฮ้ยโกง มิจฉาชีพ มาหลอกคนทั่วไปอีกแล้วนะฮะก็มีคอมเมนต์หลากหลายคอมเมนต์มากนะฮะแต่ใครที่คอมเมนต์ขึ้นมาว่าสนใจสนใจเนี่ยระวังหน่อยนะฮะนะทักแชทไปเนี่ยเดี๋ยวก็โดนโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยนะฮะโดนโอนเงินก่อนบ้างนะฮะโดนหลอกให้โอนเงินอย่างงู้นอย่างนี้มันเยอะฮะมิจฉาชีพเนี่ยนะมาในรูปแบบนะในเรื่องของ เฟซบุ๊ค เนี่ยเพียบแล้วก็ตั้งกลุ่มอะไรกันขึ้นมาเนี่ยเอ่อก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะวิเคราะห์ดีๆหน่อยละกันนะฮะที่ดีก็มีนะที่เป็นมิจฉาชีพแอบแฝงก็เยอะนะครับระวังระวังกันหน่อยฮะถ้าแบบนี้มิจฉาชีพล้วนๆครับฝากไว้ด้วยครับ